ไปแม่ก็ยังว่าเขียนไว้สองหัวอยู่แม่นบ่
ว่าจะได้ก็แม่ โอ
ก็ยังบอกว่าเขียนไว้สองหัวอยู่
้ ได้สองเด้งพุ่นติ
น่ะสอนได้สองเด็กเงินหัวสั่น
ปาด
หัวของแม่ใหญ่สอนแม่ใหญ่ให้43กับ16แล้วกลับเอา
เปิดประตูเปิดประตูแม่
เบิ่ง
<laughs> อิ๊วเอาหนูนึกว่าแม่ล็อกหนูหรือเปิดอยู่ว่าไป
เดี๋ยว
คือบ่เปิดแต่อันนี้บ่ได้บ่แม่นี่แม่ มันเปิดบ่ได้บ่
จ้ะ
อ๋อเพิ่นล็อกไว้แล้ว
เปิดได้อยู่
พออย่าเปิดกว้างพอแล้วพอแล้ว นะคะ พี่น้อง
ไปเฮ็ดจับอันนั้นซอยเพิ่น
อายุแม่สิเฮ็ดงาน
แม่บอกซื่อๆดอกแม่คือบ่ได้ซื้อและคือบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อบ่
บ่
โอ้ค่ะ
บอกอีดาวอีดาวมันขืน
ค่ะ
อีดาวจะขืนไหมล่ะ
อืม
ไม่ได้ขืนแม่ว่า
จ้า พี่น้องคะก็แสดงความดีใจกับคนที่โชคดีนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ได้ดูนะคะ ตัวเลขของแม่น้อยนะคะ
สองงวดติดเลย
เข้า61นะคะ
งวดที่ผ่านมา12
เขาตรงคักเนาะ
งวดที่ผ่านมานี่เข้า21งวดนี้เข้า
นี่บอก
61จ้ะแม่
เลขกลับกันคิดว่าเลขที่เขาเป็นดี
ตรงๆเลยเนาะ
อีดาวว่าอีแม่เด็กเจ้าคือกลับกันมันเขียนอะไรอยู่
ค่ะ
จังไดฮอดบักกับบ่อัดบ่เอา
ครับ ก็แสดงความดีใจกับคุณแม่น้อย
ค่ะ
แม่สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้
สวัสดีค
คือจังว่าได้สอง
า
่ะ
เด้ง
นี่สิ
<laughs>
แม่เขียนไว้สองหัว
ฮะ
อันนี้หลานซื้อสมุดมาให้ใหม่ก็เลยเขียนลองเบิ่งเนาะ
ค่ะ โอ้จ้ะ
ครับ
อันทุกมันเจ้าใครยังมาใกล้เรามันก็เข้าตัวตรงอยู่ดอก
ครับ
ค่ะ
ยังมาให้สองก็ได้ นี่เลย
ถ้าแม่นให้อีกอันนึงนี่เข้าสองเลยเนาะแม่
เออแม่ก็ยังว่าเขียนไว้สองหัวอยู่เห็นบ่
ค่ะ
อืมนี่
นี่ยายสอนว่าเอาไข่อยู่แล้วจับถือเจ้ามักหัวใดก็เขียนเอาโลดว่าซั่น
แม่ใหญ่สอนสองเด้งเลยติแม่
นี่เด้
โอ้
อืม
หมานแถสมุดใหม่
ของยายสอนเพิ่นหัว สั่นเพิ่นดีใจแล้วกลับเอาจน
บอกครับ
ดีใจแล้วเนาะคนถึงเลขเนาะ
ยายสอนได้สองเด้
436116
จ้า
โอ้เพิ่นได้ซองเด็กเลยนะ
ใส่แม่ใส่แม่มาเบิ่งกันดู
นี่เด้
อันนี้เล่ม
แม่ก็เขียนไว้สองหัวอันนี้เขียนแต่อันเลขออกที่แรกนี่
ครับ
แม่ก็เลยวันบ่อยากเปลี่ยนออกที่นี่ให้มุเจ้าเพราะว่าเอาตัวก้อนนี่เขียนอย่างนี้
ถ้าเอาเล่มนั้นมากได้สองเด้งเลย
ย่าน FC ว่าหลาย
เออ
ได้ 43พร้อม
เออ
อันนี้เป็นชุดสำรองชุดสองก็เลยเขียนอันนี้ให้เพิ่ม
จ้า จ้าหลานซื้อสมุดมาให้ใหม่ร่องสมุดใหม่
ว้าว โอ
อันนี้
้ มาแม่นแท้
แสดงว่าเพิ่นมาเอามือเช้าเพิ่นได้สองเด้ง
เออเพิ่นได้สองเด็กนี่สอนเพิ่นดีใจแล้วดัง
แสดงว่าผู้ใดมาโค้งสุดท้ายได้
ครับโอ้เพิ่นดีใจ
เออ
สองเด้งตัวนี้
อ่ะอันนี้เป็นขนมไทยแม่น้อย
มันเลขออกแล้วก็เลยเขียนแหม
ที่ผ่านมานะ
แต่ว่าในสูตรตรงนะมันมีอยู่แล้วแมันบ่จ้ะแม่
นี่ตัวนี้ เออ มีตัวนี้ก็ได้
อื
เบิ่งมันสอด
ม
ลูกว่าเขียนนี่เด้นี่เด้
จ้ะแม่เอ๊ะว่าก็ได้พี่น้อง
นี่ เออ เลขออกแล้วก็เขียนซุ่มนี่แม่ก็เลยบ่เปลี่ยนแปลงเนาะแม่ก็เลยเอาตัวเขียนบ้า
ค่ะ จ้ะ เปลี่ยนสัญญาณ FC เว้าให้ว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่ แม่น <laughs> หลานเอาสมุดมาให้มาอย่างนี้
โอ้
แม่ก็เลยลอง
สมุดคือ
ยายสอนเนี่ยดีใจประโทษนะครับเนาะ
เป็นได้
เฮง
ได้
สองเด็ก
แท้สมุด
สองเด็ก
เจ้าได้ซื้อบ่ล่ะ ได้ซื้อบ่
มันเคิ
บอครับ
งบ่ได้แม่
บ่
ที่เลขเขามันอ่านไหมครับ
บ่
ครับ
นี่ไงสอนมาเขียนเอาจ้ะ
ครับ
เออเขียนเอาเจ้ามักสองหัวเด้อเจ้ามักหัวใดก็เอาเพิ่นได้หยิบ
ยายสอนคือหมานแถมแม่ยายสอน
ครับ
หัวนี้
โอ
มันเลือกถูกนะครับเนาะ
้ ว่าอีหยังก็
เขียนว่าไทยไว้อยู่
สองหัวเด้อวะติ
เออ จ้า
จะมักหัวใดวะติ
แม่ก็เขียนว่าอันหวยไทยไว้อยู่
ครับ เพิ่นจะมาโชคดีแต่เฮ้ย
ค่ะ
อ่า
เพิ่นจับได้สอง
เออ
เด้งเนี่ยทั้ง3 4
มีสองหัวเด้อเรียกเอาว่าซั่น
3 4 4 3 6 1 1 6
เออ เพิ่นก็เลยว่าใกล้อยู่ดอกตรงนี่เนาะตัวตรงอยู่เนาะ
ก็แน่นอน ค่ะแม่
ครับ
ตัวตรงแม่
ได้ 61เข้าตรงๆนะครับ
เออ จ้า มันเข้าตรงๆจ้า
มันจะเป็นตัวร่องก็จริง แต่ว่ามันจะเข้าตรงๆเนาะค่ะ
จ้าใกล้อยู่ให้หัวตรงอันนี้
เอาบุญถ้าเอาโซ่ให้ FC เบิ่งเนี่ยตัวเก่า
มันออกแล้วก็เลยเขียนน่ะนะ
แต่ อ่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันเขียนยามมื้อแลง
บ่เป็นหยังเอาให้
ครับ บ่ยังแม่
เดี๋ยวจังมาใหม่
สำหรับ เดี๋ยวให้คุณแม่เพิ่นคิดให้ดีๆก่อนนะครับอ่ะแม่
ให้ FC หูว่า
เออ
เอาตัวนี้ช่วย
จับให้นะ
FC เบิ่งนะครับเพราะว่านี่
ตัวนี้โซ่
โชว์ให้ FC ดูก่อนนะคะ
เป็นต้นตำรับที่คุณแม่น้อยให้นะครับแต่เป็นตัวร่องแต่มันเข่านะครับ61เข้าตรงๆนะครับ
เนาะ เออ
อ่ะก็ถือว่าเป็นงวดที่2ของคุณแม่นะครับก็รอติดตามนะครับวันที่16ธันวาเนาะแม่วันนี้เนาะที่16ธันวานะครับ
จ้า
เอาแม่โซ่มาทางนี้จักหน่อย
จ้า
นี่เด้อพี่น้อง
แสดงความดีใจกับผู้โชคดีกับตัวเลขของคุณแม่น้อยนะครับ
นี่ละพี่น้องคะตัวเลขของคุณแม่นะคะ ก็เข้า61ตรงๆนะคะ มีทั้งหมดจะมีอยู่8คู่เนาะแม่เนาะ
จ้า
นะคะ แต่ว่าชุดล่าสุดนี่คุณแม่ให้ไปเขาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ
จ้า
ก็เอาออกมาจากในหันละเพิ่นว่า นะคะ
มียายสอนดีใจปะโทเนาะมียายสอน
จ้า
<laughs> ได้ทั้งบนทั้งหลัง
บางเว้นเพิ่นก็โทรมาเอานำแม่อยู่ก็บอกเพิ่นอยู่
บอกครับ
เอาอีกแล้วเหรอ
เพิ่นโทรมาบางเว้น
อ๋อ
ตอนรออันเด็กเสียนั่นล่ะ
เป็นยังไงแม่ FC สารคามมันบ่ได้โชคดีบ่ได้โทรมาหาแม่
จักว่าเพิ่นอยู่ไสบุเพิ่นโทรมาเอา
เพิ่นอาจจะยังบ่ทันได้โทร
บอกครับ
จ้า
อีแม่เฮ็ดงานอยู่
จ้า
เพราะว่าแม่ทำงานตลอดช่วงนี้
เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ ลาวแม่ก็เขียนไว้อยู่มื้อคืน
ค่ะ โอ้ แม่สิหาปล่อยเล่าให้เลยติ
แม่เบิ่งกันเด้อลาวเด้อ วันที่เท่าไหร่ฮือลาวฮือ
โอ้ยลาวมันบ่อันนั้นทันได้ออกเด้แม่
เจ้าว่า มันออกอีหยังก็เฮาเบิ่งตอนนั้นอยู่แต่ว่าบ่ทันออกแต่ว่าเขียนไว้อยู่
ค่ะ มันสิรอวันที่
โอ้ย มันออก44กับ93
โอ้ติ
เนี่ยมันออก44กับ 93
ค่ะ ค่ะ
เป็นทับบ่ถูกบ่ของเรา
แม่น บ่ถือ
เอาเพิ่นไปเอาเด็กของเรามีอยู่เด้ล่ะ
ค่ะ
แม่จะปล่อยตำเล่าวบ่ครับแม่
แม่เขียนไว้อยู่ว่าท่านจับ
อ๋อหรือจะเอามือนี้หรือ
อ๋อ
จ้ะ
ว่าเอามือใหม่
เพราะว่าวันที่เท่าไหร่ล่ะมันออก
แม่สะดวกบ่ คันแม่สะดวกก็เอาให้เพิ่นเนาะ
วันจันทร์น่าจะบ่ออกแต่ยินข่าวนะครับน่าจะเป็นวันพุธ
ที่บ่ทันเอาเนาะ
ครับ
บ่ทันเนาะเขียนใหม่เนาะ
อืม
อ่ะก็รอติดตามนะครับตำราของคุณแม่น้อยนะครับ
อ่านให้ FC ฟังมีอยู่บ่
แต่ว่าแม่บ่ทันจับนี่แต่เขียนสูตรซื่อ
อ๋อบ่เป็นหยังแม่เอาไว้
อ๋อบ่เป็นหยังซั่นน่ะ
ๆเนาะ
ครับ
จังเอาเนาะ
จังมามันเหลือหลายมื้อ
ครับ
เออ
อยู่ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้มาแสดงความดีใจ
แต่ว่าวันที่เท่าไหร่แท้ล่ะมันออกลาวนั่นสิได้เขียน
น่า
วันที่
ใหม่
จะเป็นวัน
4
ฮะ
เขาว่าวันที่ 4มื้อ
วันพุธ วันที่4
ตี
นี้วันที่ 1แม่นบ่
นั่น
แม่นอยู่
1 อาทิตย์2จันทร์ 3
โอ้
สองจันทร์สามเออวันที่
อังคาร 4 พุธ
4 แม่
โอ้วันที่4ติเออสนะเอา
รอคอยวันที่ 4
เนาะวันที่4เนาะ
ครับ
บ่วันประมาณวันที่
ยังเขียนเนาะ
3หรือวันที่เท่าไหร่
วันที่3เนี่ยค่อยมาเอาแม่ประมาณที่3นะครับ
เออ เออ
เดี๋ยว
จังเลย
แม่เฮ็ดไว้โลดกับมื้ออื่น
จ้า
รอเวลาเพิ่นก่อนครับเพราะว่า
เฮ็ดไว้
จ้า
ให้เราเฮ็ดไว้ก่อนก็ได้บ่
เนาะ
ครับเพราะว่าเพิ่น
เป็นหยังเฮามามื้อใดก็เอามื้อนั้นล่ะค่ะ
เออแม่เฮ็ดซะก่อนเนาะ จ้า
จักมื้อหนึ่งนี่ล่ะเฮาก็สิได้เข้ามาอยู่แล้วเนาะพูดถึงเนาะ
อืม เออ
แล้วค่อยมาติดตามนะครับตำราของคุณแม่น้อยนะครับวัน
โอ้ จ้า
เข้า
นี้เพียงแต่ว่ามาแสดงความดีใจกับคุณแม่
มาจักงวดแล้ว สองเนาะ
จ้า
นะครับ
จ้า
เพราะว่าขนมไทยของคุณแม่นี่เข้ามา2งวดติดนะครับผู้ใดติดตามนะครับก็น่าจะโชคดี
เออ เออ บางเว้น <laughs> บางเว้นเพิ่นก็โทรมาเอา
ครับ
มีคนโทรมาอยู่บ่คะแม่
<laughs> เพิ่นโทรมาเอาแม่ก็บอกอยู่เพิ่นอยู่ไสอยู่แต่ว่าเราเว้าไทยื
อ มค่ะ
เพิ่นถือกูบุญ
แม่ถ่ายรูปจังน้อยนะคะให้ FC ได้เบิ่งเนาะผู้ใดที่นั่นนะคะ เป็น FC แม่น้อยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
<laughs>
อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์เด้อว่าได้เบิ่งบ่นะคะ อย่าลืมเด้ของแม่น้อย งวดที่ผ่านมาก็เลขกับเขางวดนี้ก็ถือว่าเข้าต่องวด
อืม
แม่นบ่แม่
อืมแม่นอยู่
เข้าต่องวดเด้พี่น้องค่ะ
ตรง เข้าตรงๆเด้
แม่นค่ะ
<laughs>
ก็หลายๆ
จ้า
คนก็น่าจะโชคดีเนาะแม่เนาะที่เพิ่นไป
จ้า จ้า
ติดตามตัวเลขของคุณแม่น้อยนะครับ
จ้า จะว่าอีดาว <laughs> โอ้ยอยากหัวอีดาวเขียน6116บ่เอา
ฮะ เพิ่นเขียนไว้บ่
เขียนไว้อยู่เพิ่นสิเอานำลูกเพิ่นเพิ่นเลยบ่เอาเนาะ
มาดาม บ่ โอ
เสียดายนะแม่เนาะ
้แต่ว่าเขียนไว้เลยบ่ได้เอานำแม่ซ้ำเอาอยู่บ่ว่าติ
อ่า
ปกติเราเป็นคนจับแม่นเด้เนาะ
บ่เอา แม่ก็ว่าอยู่เด้ดาวเลขกลับกันย้านเข้าอยู่แม่ เลขเจ้าข่อยคือว่าวันหนึ่งข่อย6116
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดกลับพร้อมนี่แม่ก็เห็นอยู่
อืมครับ
ค่ะ 6116 ก็กลับไว้แล้ว
ออก เออกลับ เพิ่นบ่ซื้อเทื่อหน่อยเด้ก็เป็นคือสุดก่อนน่ะเพิ่นบ่เอา
<laughs> อืมเสียดายเนาะค่ะเนาะ
อืม
แต่ว่าปกติมาดามดาวเพิ่นจะเป็นคนมีโชคเด้
เออ อืม
นะคะ
แม่ก็บ่ค่อยซื้อก็ดอก
ค่ะ เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องเดี๋ยวจั่งใดก็สิรบกวนแม่แต่เพียงเท่านี้เนาะ
นะ จ้า จ้า
เดี๋ยวให้แม่
จ้า
ครับ
เพิ่นพักผ่อนบ่ได้พักแล้วนี่จะไปเฮ็ดกำแพงเรือน
จังเอาใหม่
<laughs> มันอากาศกำลังดีแม่นบ่
<laughs> แม่นอยู่เพิ่น
อ่ะ ก็ถือว่ามาแสดง
ค่ะ
ใส่
ความยินดีกับคุณแม่น้อยนะครับ
จ้าสวัสดีจ้า
จ้า
แต่ขนมไทยแม่น้อย
FC มีผู้ถูกน้อบ่น้อ
อ่ะ
ครับ
แม่น้อยถามเด้อพี่น้องเด้อ ตอบมาแหน่
<laughs>
เอาถาม
ถ้าเอาใหม่
FC ดูมันไผถึกแน่แม่
เออ ถ้าเอาใหม่
ผู้ใด
จะปล่อยเมื่อได้แม่ผมจะมาตามให้ขนมไทยประมาณอีกจักมือครับแม่
เออ จังว่าแม่เขียนไว้ก่อนบ่ทันเขียนเนาะ
เอาให้เพิ่น
ครับ
ลงเบิ่งไวๆก็ดีอยู่งวดนี้
อีก จัก3-4 มื้อก็ได้เนาะแม่เนาะ
เพราะว่ามันสองงวดติดแล้ว
จ้า
ครับ
จ้า
ปล่อยพร้อมกันกับลาวบ่ดีบ่
กับคุณลาสนะแม่เขียนอยู่ดอก
มัน ก็ต้อง
กันว่าวันที่4ก็หลายมื้ออยู่ดอก
ครับ
วันที่ 4พุ่นล่ะเราจังปล่อยพร้อมกันบ่
เอา
เออ
แม่
เสาร์วันที่4เนาะแม่เนาะเอาช่วงเสาร์เนาะ
เออ จ้า จ้า
เพราะ
ยายสอนก็หยิบถืออยู่เนาะมันมีสองหัวหยิบเอาโลด
ว่าเฮาก็เอาลงหลายๆรอบอยู่เด้ของแม่เอาลงหลายรอบ
ครับ
ยายสอน
อยู่
ยิบแม่นเนาะแม่เนาะ
จ้ะ มันสองหัวเด้อเจ้าเรียกเอาว่าซั่นดอกเพิ่นก็บายเอานี่แล้ว
ครับ
ก็เขียนว่านั่น ไทยเนาะเพิ่นก็บายเอาหัวนี่แหล้วแม่ยายสอนว่า
ครับ ได้ทั้ง3
ค่ะ
4 ได้ทั้ง 1 6 1
เขียนเอาหมดทุกตัวเลยเพิ่นว่า เพิ่นหัวว่าซั่นเพิ่นดีใจเนาะ
<laughs>
ครับ
ดีใจ
แม่ยายสอน
ดีใจแล้วเนาะเพิ่นถึกเลขเนาะ
เออ
แต่ทั้งบนทั้งล่างเนาะแม่
จ้า ก็เล่น3กับ4 หัวนี่ยังเล่น3กับ4บ่
ค่ะ เด่น3กับ4
บึกเด้อ
หัวเก่าเด่น3กับ4บ่แม่
นะ เล่น4กับ9เข้าบ่ล่ะหือเล่นเข้าอยู่เด้เนาะ
ฮะ เด่น 4 กับเก้ากับเข้า4แล้ว
บ่
เข้า4เด้
เออ <laughs> เออ
เนาะ แต่ว่าตัวนี้มันเด่น4กับ3ตัวใหม่นี่
จ้า ลงสมุดใหม่หลานซื้อ
อ่ะ
ครับ
มาให้
โอ้
ค่ะ
ก็
หมานแท้แม่สมมติใหม่
เจ้าว่านี่เด้สมุดใหม่น่ะดิ
ค่ะ
<laughs> งวดวันที่16เอาสมมติใหม่เด้อแม่เด้อ
จ้า จ้า นี่เด้มันอยู่ในสูตรมันเห็นว่า
อื
43 ก็เลยบ่ได้
ค่ะ
ม
จับให้เอาแบกก็เลยเห็น
ครับ
แต่ว่าในสูตร
6116แม่มัก
ครับ
แม่น่ะมันมีอยู่แล้ว
เออ
เอาสมุดใหม่มาลองก็เลยเขียนตืมไป
เออแต่ว่า แม่น
เข้าทั้งบนทั้งล่างอีก
<laughs> เออ
<laughs>
เออ นี่เด้
โอ้มานมานมาน
นี่เด้ 6116มันกลับกันดาวเลขกูกลับกันยังไดก็อยู่ในนี่ซื้อเบิดทุกตัวเลยแม่ว่า
ครับ
จ้าแม่
มันกลับกันเนาะนี่เนาะนี่
แม่บอกมาดามว่าจะได้ก็
นี่ แม่ว่ามันกลับกันนี่เด้อีดาวก็ว่า
เสือเลยวะติ ค่ะ
ไปเฮ็ดแล้วผัดบ่เอาอีดาว
อันแม่นางมาหยิบเหลี่ยมนี่ไปรถถึงทั้งบนทั้งล่างบ่แม่
จ้า
ปาด
เออ
โอ้แม่ใหญ่หยังก็แม่ใหญ่สอน
แม่ยายสอน
แม่ใหญ่สอน
เออนี่สองหัวเด้หัวไหนก็หยิบเอาโลดว่าซั่นดอก
เข้าบนล่าง
ครับ
โอ้หยิบได้ทั้งบนทั้งล่าง
อ่ะวันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับผู้โชคดีกับตัวเลขแนวทางของคุณแม่น้อยนะครับ
จ้า จ้า อ่ะ
ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์จะได้ก็ขอบคุณแม่น้อย
รัฐบาลไทยนะครับ
สวัสดีค่
ได้หลายค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามในวัน
วันพุธนะแม่เนาะ
จ้า
ที่
อ่ะวันพุธนะครับสำหรับขนมไทยแม่น้อยนะ
4 นะคะเดี๋ยวจะมาติดตามตัวเลขมาฝาก
จ้
ครับพร้อมตำลาว
FC นะค
า
นะครับวันพุธนะครับ
ะ เดี๋ยวก็จะขอกลับก่อน
รอบใหม่รอบใหม่
ครับ
บ่ได้ก็เอาใหม่
มันค่ำแล้ว หน้าหนาวค่ำไว้เนาะแม่เนาะ
ผู้เพิ่นบ่ถือจ้า
ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
ครับ
จ้า
คลิปหน้าสุกๆมันๆสุกูสุกคนค่ะ
ดาวว่าบ่แม่นนั่นเจ๊ตังบ่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ